ทุ่มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานแต่มีบุญมากมวลทางทางพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อเอาเอาเอามาถวายพอลูก เอออันนี้เขาเอิญอีหยังล่ะเล่าปืนว่ะ
ขนมขนม
อ้าวว่ามันเล่าปืนมัน
ท้องม้วนท้องม้วน
ขนมขนมทองม้วนจ้ะปู
กินได้เยอะว่ะ ปลาที่เขามากินได้จ้ะ
เป็นท้องม้วนสามกระสอบผู้
ได้จ้ะ
ปลาที่เขาปลาที่เขามาเป็นข้างม่วนว่ะ
ท้องปู
จ้า
เจ้าค่ะ
ปลาเท่าท้องหลายปานนั้นมาของเงินพออยู่ ปลาที่เขาท้องมาทันว่า พอว่ามันเล่าปืน
หรือกล่อง
ว้ามาคักมาไงเอาหายไม่ถูกไม่หลากไม่ถูกไม่หมานแล้วถูกเด้ออันไหนอีกอันนี้มันอีหยัง
สาธุ
ก้านกลุ่มจ้ะปู
ปลาที่เข้ามางามคักงามแน่แถวบ้าน
ของ เอฟ ซี ปู
เอฟพีอีนางกินดาทำเอา เอาหายไม่ถูกไม่หลากไม่ถูกไม่หมานแล้วถูกเด้อ
กินดาสมมติ
ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ท้องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าพอได้เราแล้วเราฟังบ่ท่านมาท่าน
สาธุ
เอาไม้ก็ได้ว่าข้อข้าก็ได้
เว้าซ่าๆแหน่ปู่ฟังบ่ทัน
เออ ฟังบ่ท่านได้พอคือเบาแล้วแถว่าท่านบ่ท่านได้หันใจคือเบาเอาเบาเอาเบาเอาให้จังไรลูกหลานที่ฟังท่านบ่ท่านว่า พอเบาท่าท่าก็ได้ พอที่เรายังพอไปเที่ยวเมื่อวานนี้
ไปเที่ยวเนาะปู
พอไปเที่ยวได้เมื่อวาน ขี่รถคันแดงมาแดงพอไป
โอ้
มาแดงเธอเร่อเธอเร่อเธอเร่อไปไปจอดเอ๊ะว่าท่านป้าท้อพอเห็นปู่โตบอกงั้น
ปู
ปูไงคือหนัง
ปู่ใหญ่
ป้ากินได้บ่พอเอามือไปไหว้มันเอ้ยกินบ่ได้มันแข็ง
กินได้บ่ล่ะปู
แข็งแข็งโตบอกไงคอคู่เขา ไปเบิ้งกล้ามมันมัน กล้ามด้านซ้ายมีแปด กล้ามด้านขวาก็มีแปด ป้า
กล้ามปูเนาะปู
ท้อ กล้ามปูเลย
ก้ามปูด้านซ้ายแปด
เออ
ด้านขวากับแปดติปู
ขวากาแปด ซ้ายกาแปด ตาเลยไปถามราคาเขาว่า ป้า ราคามาแพงโพดแพงเถอะ มาจะกินได้วันแพงป่านผู้ใดถึงไม่งั้นคือ ลูกหลานกาเลยว่าพอพอขั้นแพงป่านนั้นทิ้งเดือนเงินเดือนออกจังกินได้วะกะแล้วแต่ผู้ใดไขมันผู้ใดอยากก็ซื้อกินผู้ใดบ่อยากก็บ่ต้องซื้อขั้นเงินบ่ถึงก็บ่ได้เพราะว่าราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
โอ
ค่ะมันแพง้เนาะปู
เก้าร้อยเก้าสิบแปด
มันแพงบ่ผู้ใดว่าแพงบ่เอาแพงนี่ว่ามันธรรมดาหากินได้ยากพ่อ
แค่
บ่ได้กินหมดทุกคนเนาะปู
ปาที่เท่าปาที่เท่าปาว่าได้กินหมดทุกคนเงินมาถึงกับว่าได้
มันบ่ถึง
ปาที่เท่า
อืม
มาแพงคักแท้พอว่า แข็งป่านั้นบายป่านั้นแข็งป่านั้นให้จังได้ที่กินได้มาขายแพงแท้พอว่าเขาว่าอันนั้นโชว์ชื่อๆพอว่าได้กินโตนั้น
โอ
กินโต้จึงได้ร้านผู้ไหนว่าเอ้า
คนหน่อย
พอเราว่ามันตัวอันกลางมันง่ายๆนั่นแหละ ไปเอามือกิ้งเบิ่งแข็งไปก็ก็กินว่าได้ แต่ว่าไปไล่เบิ่งดูได้ไล่เบิ่งกลางโอ ข้างซ้ายก็ไม่แปด ข้างขวาก็ไม่แปด การเริ่มไปถามราคาผักราคาขายเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท เขาว่าจังสีเด้
จ้า
พ่อกาเลยว่าปัดเขาคือมาแพงค่ะ หาลูกหลานอยากกินน้ำเฮ็ดจังไรเขาก็ไม่เมื่อ ลูกหลานก็เลยว่า พ่อทิ้งยันเงินยันออกคนนี้ ตั้งที่ได้ชื่อว่าท่าน ขั้นเงินยันว่าออกว่าท่านไหนมีเงินชื่อกินหรอกว่าท่านว่า อืม แต่ว่าผู้รังคนเงินยันออกกับว่าพ่อมันแพงโพดเนาะ ตั้งว่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาท บาทที่เขาพอว่ามาขายแพงคักไม่แพง เอ้าขั้นผู้ใดอยากไปชื่อกินผู้ใดประหยัดเขาก็ต้องซื้อเนาะมันแพงนี่
จ้า
กินน้ำกันก็ว่าได้อีกได้วันเขาว่าแวงให้กินได้อีก ของดีไม่หน่อยเขาว่า เออ อีนั่งกินดาที่ให้เขากินน้ำว่าวุ แพงคือกันละพ่อว่าท่าน
ให้กินน้ำแน่เด้อกินดา
แพงคือกันนะละพ่อถ้าจะมีกะทิว่ามีเยอะว่าท่านว่า คักไหมคักไหม ให้ตั้งไหนอีนั่งกองคอยเอาไปหมดแล้วว่าท่าน ให้ตั้งไหนถึงได้กินบาเนี่ยให้ตั้งไหนว่าท่าน อีนั่งกินดากันหมดปัญญาคือกัน ที่ได้ไปโทษหางูหาพวกถ้าดอกว่าท่านว่า
เออ
ว่าเป็นจังท่านของจากของว่าเหลือจากใบ ไม่ให้ขี่ได้แท้
แม่นอีหลีบ่เจ๊
อ้ายมาคักมากแม่
แม่นอีหลี
ว่าท้องใจหิวใต้พ่ายมากว่าท้องใจหิวใต้พ่ายมากหนักอึกตึงอึกตึงว่าท่านมาหอดว่าได้น้ำโมทำไมมาคักมากในหนังว่า
ใจแห้งแล้วเจ๊
ว่าเป็นจังท่าน ว่าคักแน่เนาะว่าจากหัวหลายเนาะ คักแน่หลายคักแน่บาดนี้เราบาดนี้เราว่าท่านที่ได้ไปเข้าหางูหาพวกอีนั่งกองกอยเอาบ่ เอานั่งได้เลยว่าคักแน่บ่
ใส่นอนั่งก้องก้อย
เอาผู้เดียว
อีนั่งกองกอยก็นั่งตรงนั้น ว่าเห็นอีนั่งกองกอย นั่งละ ราคากับแพงกับดอกกับเบี้ยเลยปูตั้งว่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเนาะ ข้างใช่กาไปข้างขวากาไป เวลาเป่าว่าใช้กับเพียงเพียงคนนี้ เพียงกันข้ามว่าเพียง
นี่คือเป่าเพียง หลายเที่ยแต่ปู
ผู้จักว่าข้ามว่าเพียงคือหนังพอดีกัน
ค่ะ
โอ
เออ้
นี่
คัน
คือพ่อ
พี่น้อง
มันเลื่อนกันผู้
ดีกัน
เพิ่นถามหาอยู่
ใดที่ไปว่ามันเพียงแม่นบ่
เสมอกัน ค่ะ
มันเลื่อนกันจังถือผู้ใดที่ว่ามันเพียง เอออันนี้มันเพียงกัน
เพียงกันเสมอกันเนาะปู
เออเวลาเป่ามนต์พอกับเฮ็ดจังสีได้ เพียงเพียงจังสีเห็นวะ
อืม
เขาเป่ามนต์ไปเพียง
โอ้ปูเป่ามนต์เพียงเนาะ
เออเพียงกัน
เพียงกัน
คำว่าเพียงคือมันทอกันคงจักบ่
พอกันครับ
เออคือเอาไม้มาเนี่ยเอาไม้มาอันนี้กับอันนึงอันนี้กับอันนึงมาเฮี้ยงกันนั่นวะ
นะ
ตัดให้มันเพียงกัน
ค่ะ
หูจักบ่เขาเลยเอิ้นว่าเพียงกัน ขั้นเอามาอันนี้อันนึงอันนี้สองอันเขาคือเอิ้นว่าเพียงกัน มันว่าเพียงกันนี่จังแต่แม่นบ่
โอ้
อืมมาละ
ฟังดีๆเด้อพี่น้องเอฟ
มาละมันเพียงกันเด้อ
ซี
อืม พ้องเพียงเฮี้ยงมา คักแน่ว่าว่า ข้าปูกับแพงว่า ก้ามปูกับทอกัน ก้ามปูทั้งข้างกับแปด ข้างขวากาแปด มาทอกันมั้ง ว่าโลนแหมพ่อไปนับเบิ่งเขาว่าเฮ็ดโลนจักกัน ทอกันมั้งราคา ราคาก็ขายแพงเหลือเกิน เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทจะไปหาซื้อใช้เนาะอีพอเอ้ย ช่วงเงินยันออกเขาถือว่าขายหมดเลยป่ะคะ อันนี้พอว่าแน่ใจ เพราะว่าได้ไม่เท่ากัน อืม
อืม
บุญบ่คือกันนะลูกอีกแล้วพอได้แต่ค่าน้ำมันค่าอาหารการกินว่าหายไปว่าทางว่าเอาจังมันอยากเนาะ
ได้ซื้อ
ได้ค่าน้ำมันแล้วก็ยังขา
เก้าบาทมื้อนี้เด้อค่าน้ำมันรถ
ข้าวค่าแน่ดูแน่กินอีก
แนวอยู่แนวกินเนาะปู
เออ ขอมันไปชื่อปนได้พอพ่อได้ไปจำแรงยังว่าอีกอยู่
นี่ติค่าน้ำมันเนาะ
จังนั้นขอหลายอย่างหลายแนว
ค่าน้ำมันมื้อแรงนี่บ่เนา
ค่ะ
ได้ค่าน้ำมันแล้วยังขอค่าปนอีก
ะ ค่ะ
ขอค่า
จัง
เอา
ปน
นั้นอยากแหวนค่า
ค่าปนก็มีบ่ปู
เอามีค่าปน
ขอค่าปนอีกดีกว่า ได้แล้วก็ว่าแล้วได้เติมน้ำมันมาค่ะ
อืม
อีกที่เอาอีหนังกินแรงว่าไม่แน่ดูได้กินแล้วแต่ค่าน้ำมันมาค่ะบ้าอีกแล้วหน้าพ่ออีกแล้วว่ะ เออเขาขายว่าแพงได้หรอ ต้นเขาขายว่าแพงถุงละห้าสิบบาทมั้ง
ปน ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เออเขาขายว่าแพงหรอก
ค่าปนห้าสิบบาท
มื้อนี้คือกันบ่ปู่
ตากินแรงกันหลังว่ะ
กินแรงกินแรง
โอ้กินแรงกินแรงครับ
เออตากินแรง
อืม
อาหารแรงว่าค่ะ
อาหารแรง
โอ้อาหารแรง
แล้วว่าบาทแล้วว่า
แรงห้าสิบบาทนะครับเด้อ
แล้ว
แล้วว่าบาทจะกินต้นตักว่าหาทิพบาท
ค่าน้ำมันเจจินดายี่สิบบาทนะครับ
อ่า
อืม
ค่าน้ำมัน
อาหารแรงแล้วลูกเด้อ
เจจินดายี่สิบบาท
เอาได้ยุ่งได้กินน้ำกันแบ่งกันไปแล้วลูกเด้
กับข้าวมื้อแลง
อาหารแรง
อได้กินเยอะดอก
ห้าสิบบาทนะครับ
อาหารเย็น
เออ
เด้อแนวทาง
อาหารแรง
เออป้นมันได้หลายกูดิแบ่งกัน
มื้อนี้
อาหารเย็นเนาะเอา
กินแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ได้กินเยอะดอกอืม
ไปครับ ไปครับ
ได้จังดอกได้จังดอกได้จังดอกอาหารการกินก็ได้เออน้ำมะพร้าวเรื่องกินตัวข้าจะ
วนไป
อืม
เอาหลายเห็นไหม เสียงเทศตอกตอกไปไม่น้ำตกเว้ย ก็แต่คิดพอข้าจะเอาหลายอย่างแต่ว่าได้เว้าเมื่อวานว่าได้เว้าเมื่อมึงเมื่อเป็น ข้าไปนั่งไปเลยปู่นั่งเลยปู่วันนี้นั่งเลยเลย นั่งไปนั่งมาแปด ข้างนี้แปดข้างนั้นแปดเออ
นับได้เลยก็ได้ซ้ำเก่าเนาะปู
ได้เท่าเก่านะจังไหนก็ได้เท่าเก่าว่าลืมกันจักเทื่อ
ค่าญี่ปุ่นเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดครับ ตามปูเที่ยงกันแปดแปด
ค่ะ ตามปู
มาที่โท
เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับค่า
น้ำมะพร้าวมาหวานคักหวานเลย
แซ่บบ่ปู
ปูนะครับ
แทบคักแทบเลยทั้งหวานทั้งหอม
นับได้กับข้างละแปดนะครับเทียงกันนะครับแปดแปดนะครับ
ท้องไถ ท้องไถที่มีโชคไงนี่เนาะ
โอซาธุ
เอ้า แทบอีหลีว่ามันเบาเองนี่
ปูยกมือให้เบิ่งครับ
แทบคักแทบเลยกันอย่างวะอืม
สองนิ้วนะครับข้างละนิ้วนะครับแปดแปดหนึ่งหนึ่ง
เออเอาใหายไม่โชคไม่บาปไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเนาะ
ค่าน้ำมัน เจจินดา
ครับ
เอาใหายห้างไม่ดีได้ใหายเงินไหลน่องใหายทองไหลมาทุกผู้ทุกคนนะลูกเนาะได้ไหมบอกได้ไหมบอก
เก้าร้อย ยี่สิบบาทนะครับ ค่าคนมื้อแลงห้าสิบ บาท
อ่ายุดีไม่แห้งลูกยุดีไม่แห้ง
สาธุ
สาธุสาธุ
เอา
สาธุ
ครับ นะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับ
เอาค่ะปู
ปลากับเขานะครับเนาะ
อ่า
เก้าร้อยเก้าสิบแปดเด้อค่ะ
กับเขาอาหารแรง
เออ เอาไปกินแล้ว
พอกันเที่ยงกันมือแรงค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับเนาะค่าน้ำมันเจจินดา
เออจำได้อยู่
ยี่สิบบาท ครับ
บัดนี้
เก้าร้อยเก้าสิบแปดครับ
ปูกับแถมไทยให้ค่าน้ำมันรถเจ๊จินดาอีก
อ่า เอ็กเอ็ก
ไอ้ชื่อวัด
ครับ
ใจด
ป้นพนีนะ
เออซื้อฮอดคนนู้
คักแน่
จะมัน
ผู้ใจดีเด้
ใจดีเด้ค่าคน
เอาอันเดียวไปแจกกันมานี่
ห้าสิบ
เอาไปใส่ถุงน้อยแจกเข้าเจ้า แจกกินสุกูสุกคน
เอาใส่อันโทรศัพท์เจ๊ก็ได้
ครับเอาพี่น้องก็
เอาไว้ถุงหนึ่ง
ได้แล้วเนาะค่าน้ำมัน
เอา
เออได้ตั้งค่าน้ำมันได้
ไปแจกกัน
ค่าอาหารได้
ตั้งมัน
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมกับให้จับใจความฟังดีๆเด้อค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางที่ปู่ เพิ่นเว้านะคะเพิ่นเว้าเพิ่นจำเกี่ยวกับ อีหยังหลายนะคะการท่านผู้ชมซอยกันจับนะคะแต่ว่าทางแอดเนาะค่ะก็ สามารถจับได้นะคะ ก็คือค่าปู่เก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ และปู่ก็บอกว่าปูนับตะกามปูนะคะ ก้ามปูสองขางนะคะ ก็จะมีขางละแปดและปูกะว่าโอมเพียงนะคะ โอมเพียงนี่ก็คือ เพียงกันนะคะ กาอาจจะเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะท่านผู้ชมเก้าเก้าแปดแปดนะคะ หรือท่านผู้ชมจะ แปลเป็นตัวใดกะ กับพิจารณาเบิ้งนะคะให้จับคำบอกของปูล่ะค่ะ แต่เพียงกันของแอดแอดกับมั่นใจว่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะแต่จะเบิ้ลตัวใดกับพิจารณาเบิ้งนะคะ เพราะว่าปูก็ว่า ปู ก้ามปูจะมีขางละแปดนะคะแปดแปดหรือว่า ค่าปูกับเก้าเก้าแปดกะถ้าตัดเลนนะคะ ก็จะได้เก้าเก้าแล้วก็เก้าแปดแปดเก้าก็จะมีซ้ำนี่เนาะค่ะ แต่เมื่อนี้ปูเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันของเจจินดาเมื่อนี้นะคะ วันที่ยี่สิบห้าเด้อค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้าน ปูเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันเจจินดายี่สิบบาทนะคะ ให้ไปกลับน้ำเนาะค่ะ และค่าปนค่ะ ค่าปนห้าสิบบาทนะคะ ก็หาศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์สองเนาะค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ในงวดวันที่ ยี่สิบห้าคือวันนี้นะคะ คือเมื่อนี้นะคะ เป็นเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เลข แนวทางรัฐบาลนะคะเก้าเก้าแปด เก้าเก้าเก้าแปดแปดเก้านะคะ แอดกระตัดในสามตัวเนาะค่ะ ในคาปู และแปดแปดนะคะกามปูขางละแปดเนาะค่ะ นี่นะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายว่ากันนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม